เมนูง่ายๆของเราวันนี้ก็คือน้ำพริกอ่องนั่นเอง สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับตอง Tongio Food ช่องเราก็เป็นช่องสำหรับมือใหม่หัดทำอาหารนะครับไม่ต้องทำอาหารเป็นมาก่อนไม่ต้องเรียนเชฟก็ทำตาม Tongio Food กันได้แบบง่ายๆเลยนะครับ
Okay.
ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับที่เราบอกว่าเราจะทำเป็นปาร์ตี้น้ำพริกเมืองเหนือนะครับ เริ่มจากน้ำพริกหนุ่มนะครับแล้วก็เป็นน้ำพริกข่านะครับวันนี้อันที่สามเนี่ยเราจะทำเป็นน้ำพริกอ่องนะครับน้ำพริกที่ตอนเด็กๆผมชอบกินมากเลยเพราะว่ามันมีหมูแล้วก็ไม่เผ็ดเลยนะครับ ก่อนไปดูกันนะครับเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้กับคลิปของพวกเราด้วยนะครับไปดูวิธีทำกันครับเรามาดูวัตถุดิบของน้ำพริกอ่องกันก่อนนะครับผมจะเริ่มต้นจากสิ่งนี้นะครับ ถั่วเน่านะครับถั่วเน่าก็จะให้ลดความเค็มความนัวนะครับคนเหนือเขาก็ใช้แทนพวกกะปิหรือปลาร้านะครับอันนี้ผมจะให้ดูสองแบบแบบนี้คือผมเอาไปย่างไฟมาแล้วนะครับเขาจะมีความเกรียมๆแล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นนะครับแล้วก็จะมีความกรอบส่วนอันเนี้ยยังไม่ได้ย่างหน้าตาเป็นแบบนี้ถ้าไปซื้อในตลาดก็จะได้แบบนี้นะครับผมจะใช้สองแผ่นครับวันนี้ ต่อมาเครื่องแกงที่เราจะเอาไปตำนะครับได้แก่พริกแห้งเม็ดเล็กนะครับพริกแห้งเม็ดใหญ่อันนี้เดี๋ยวผมจะ ซอยเป็นอันเล็กๆแล้วก็แช่น้ำให้เขานิ่มก่อนนะครับ รากผักชีครับ กระเทียม หอมแดง แล้วก็จะแต่งหน้าอันนี้เป็นผักแต่งหน้านะครับจะมีผักชีกับต้นหอมนะครับส่วนตอนผัดเนี่ยเราจะใช้วัตถุดิบอีกสองตัวนะครับนั่นก็คือ หมูสับนะครับแล้วก็ มะเขือเทศนะครับสีแดงสวยงามมีแค่นี้เองครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย โอเคครับก็ตำละเอียดประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไปเป็นหัวเชื้อในการผัดกันครับ ครับเราจะเริ่มผัดกันนะครับเปิดไฟแล้ว ใส่น้ำมันนะครับ กระเทียมไปเจียวก่อนนะครับ เอาความหอมของน้ำมันกระเทียมก่อน โอเคครับ เริ่มหอมแล้วนะครับ เหลืองแล้ว ผมเอาพริกลงเลย ที่เราตำมาเมื่อกี้ ผัดจนเขาหอมเลยนะครับ ไปหน่อย ใครรู้สึกว่าแห้งไปใส่น้ำมันเพิ่มได้นะครับ เพราะว่า น้ำพริกอ่องเขาจะต้องมีน้ำมันนิดนึงครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใส่หมูผมไปผัดด้วยนะครับ หมูบดลงไปเลย เดี๋ยวตัวหมูบดแล้วก็จะมีน้ำมันของหมูออกมาอีกนะครับ ผัดแค่ประมาณนี้ ผัดจนหมูสุกดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เริ่มใส่ มะเขือเทศที่เราหั่นเตรียมไว้ชิ้นเล็กๆนะครับ เอาเขาไปผัดให้น่วมเลย ผัดจนเขาน่วมละลายไปกับตัวพริกของเราเลยนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย ขั้นตอนนี้จะคล้ายๆโพโมโดโรซอสของอิตาลีเหมือนกันนะฮะ เราจะผัดเขาจนสุกน่วมนะครับ น้ำเขาก็ ของมะเขือเทศแล้วก็หมูก็จะเริ่มออกมานะครับ เราไม่ต้องเติมน้ำเปล่าหรืออะไรไปเลยนะครับ เมนูนี้ ค่อยๆเคี่ยวจน มะเขือเทศเขาละลายเลยครับ ผมเคี่ยวไฟอ่อนๆมาสักพักแล้วนะครับ เป็นกลางค่อนอ่อนนะครับ จนตอนนี้มะเขือเทศที่ได้มันเริ่มมีความละลายแล้วนะครับ ถ้าใครชอบมีเนื้อมะเขือเทศเนี่ยก็พอแล้วก็เสิร์ฟแค่นี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมมาชอบให้มันเละอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเคี่ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเริ่มชิมแล้วก็ปรุงนะครับ ผมจะใส่เครื่องปรุงแค่ เกลือกับน้ำปลาให้ความเค็มนะครับ แล้วก็จะมีตัดน้ำตาลนิดหน่อย ผมจะใส่เกลือไปก่อน แล้วก็น้ำปลานะครับ เพิ่มความหอม ปลานะครับ เดี๋ยวคนสักหนึ่งรอบแล้วค่อยลองชิมอีกทีครับ ถ้าขาดเค็มก็ค่อยเติมน้ำอ่าค่อยเติมเกลือแล้วกันนะครับ น้ำปลาผมพอละแค่นี้พอ อืม ใส่น้ำตาลตัดรสไปสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเยอะ ที่ขาดไม่ได้นะครับ เครื่องปรุงลับของบ้านผมนะครับ เพิ่มความอูมามินั่นก็คือใบกัญชาอบแห้งครับ ใส่ไปเลย ยิ้มยิ้ม ขำขำ
กล้องสั่น
ผมชิมจนอร่อยดีแล้วนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็เข้ากันแล้ว หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ อร่อยมากๆเลยครับ กลมกล่อม เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกันครับ จานครับ ต้นหอมผักชีใส่ไปเลย เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟครับ น้ำพริกอ่อง เสร็จแล้วนะครับ ปาร์ตี้ น้ำพริกเหนือนะครับของเราพร้อมเสิร์ฟ มีน้ำพริกสามอย่างสามตอนของเรานะครับ แล้วก็ไส้อั่วแคบหมูนะครับ อืม เก๊กฮวยเย็นๆนะครับ ถึงเวลาปาร์ตี้น้ำจิ้มแบบเหนือๆกันแล้วนะครับ มีพริกหนุ่ม ที่เราย่างใช่ไหมครับ พริกข่าที่เราคั่วจนแห้งนะครับ แล้วก็พริกอ่องนะครับ ที่เราเคี่ยวจนเข้าเนื้อกันนะครับ ลองนี่แหละครับ พริกอ่องกับแคบหมูนะครับ โอ้โห ผมจะกินคำใหญ่ๆเลย ผมจะชิมน้ำพริกอ่องอีกคำหนึ่งนะครับ กับผักสดๆบ้างคราวนี้ แตงกวานะครับ เย็นๆฉ่ำๆกรอบๆ จะกินในคำเดียว อืม อืม very good แจ่มว้าวครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ทั้งสามเมนูที่เรานำเสนอไปไม่ว่าจะเป็นพริกหนุ่มนะครับ ง่ายสุดรองลงมาก็จะเป็นพริกข่า แล้วก็สุดท้ายเนี่ยตบท้ายด้วยพริกอ่องอร่อยมากๆนะครับ เป็นสามเมนูน้ำจิ้มอาหารเหนือนะครับ ที่ทำง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูช่อง Tongio Food ทั้งสามตอน แล้วก็ลองไปทำดูนะครับ ก็จะกลายเป็นปาร์ตี้อาหารเหนือง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ การสอนทำอาหารแบบ Tongio Food เนี่ยอย่าลืมบอกให้เพื่อนๆเนี่ยมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ วันนี้ขอลาไปปาร์ตี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย คอแห้งเลย ชุ่มคอ